เสียงไก่ขันในยามเช้า แทรกผ่านลำไม้ไผ่ที่ปลูกล้อมรั้วบ้านไม้ยกใต้ถุนหลังเล็ก ในหมู่บ้านชายทุ่ง บ้านของเดชาและนวลพันธ์ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนัก แต่เต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น และรอยยิ้มที่เคยมีในทุกๆเช้า เมื่อครอบครัวนั่งล้อมวงกินข้าวพร้อมหน้า ฟ้าใส ลูกรัก ลงมากินข้าวก่อนเถอะนะจ๊ะ เสียงของนวลพันธ์ร้องเรียกจากใต้ถุนบ้าน พลางกับยกชะอมไข่และข้าวสวยร้อนๆมาวางบนเสื่อผืนเดิม ฟ้าใสเด็กสาวอายุ สิบเจ็ด ปี สวมเสื้อนักเรียนแขนยาว ผูกโบสีดำ เดินลงมาพร้อมกับกระเป๋าใบเก่า เธอยิ้มให้กับผู้เป็นแม่เหมือนเช่นเคย วันนี้ไข่เจียวเหรอจ๊ะแม่ หอมน่ากินจังเลยจ้ะ นวลพันธ์นั้นหัวเราะน้อยๆ ไข่เจียวของแม่อร่อยอยู่แล้วล่ะ เดชานั้นยิ้มมุมปาก มือใหญ่ตักข้าวเงียบๆ เขามองผู้เป็นเมียที่กำลังห่อข้าวให้กับลูกอย่างคล่องแคล่ว มันคือภาพเดิมๆที่เขาคุ้นเคยมาตลอด ยี่สิบ ปี แต่แล้วภาพเหล่านั้นก็เริ่มเลือนรางไปทีละน้อย ตั้งแต่เดือนที่แล้ว ในงานประชุมหมู่บ้าน นวลพันธ์อาสาขอเข้าร่วม กลุ่มแม่บ้านดูแลผู้สูงอายุ เธอบอกว่าเธอนั้นอยากทำอะไรเพื่อสังคม อยากช่วยเหลือคนเฒ่าคนแก่ที่ไม่มีลูกหลานดูแล แม่อยากลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้าง อยู่บ้านอย่างเดียวมันเหมือนเวลาผ่านไปเปล่าๆ เธอนั้นพูดกับเดชาผู้เป็นสามีในคืนนั้น ขณะที่กวาดพื้นบ้าน เดชานั้นยิ้มอ่อน ตามใจแม่เถอะจ้ะ แม่อยากทำอะไรก็ทำเถอะ พ่อก็เห็นด้วยทั้งนั้น แค่อย่าทิ้งบ้านเรา อย่าทิ้งลูกก็เป็นพอ เธอนั้นหันมายิ้ม บ้านคือหัวใจของแม่นะจ๊ะพ่อ แม่ไม่ทิ้งไปหรอกจ้ะ แต่นับจากวันนั้น บ้านก็เริ่มไม่เป็นบ้านอีกต่อไป ยามเช้าของทุกวัน อาหารที่แม่นวลพันธ์เคยทำให้กับลูก ก็เปลี่ยนจากกลิ่นของไข่เจียว เป็นเสียงช้อนกระทบกับจาน จากเดชาที่ตักข้าวใส่จานเอง ฟ้าใสก็ต้องล้างจาน ทำงานบ้านเองอยู่บ่อยครั้ง เพราะแม่นั้นมัวติดประชุม หรือออกไปเยี่ยมลุงบุญทันที่ป่วยอยู่ท้ายหมู่บ้านบ้าง จนกลายเป็นเรื่องประจำ แม่ไปดูลุงบุญทันอีกแล้วหรอจ๊ะ ฟ้าใสนั้นเอ่ยถามผู้เป็นแม่ในเย็นวันหนึ่ง ขณะที่นั่งกินข้าวกับพ่ออยู่บนชานบ้าน ใช่จ้ะลูก วันนี้เห็นว่าลุงแกมีไข้ด้วย แม่ก็เลยอาสาไปช่วยดูหน่อย แต่ว่าแม่ไปเกือบทุกวันเลยนะจ๊ะ จนฉันจะมีไข้แทนลุงบุญทันแล้วละจ้ะพ่อ พ่อขอโทษนะลูก เดี๋ยวแม่รีบกลับมา พ่อจะบอกแม่ให้ ไม่ใช่แค่ฟ้าใสที่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง แต่เดชาผู้เป็นพ่อนั้นก็รู้สึกเช่นเดียวกัน เขาสังเกตว่านวลพรรณแต่งตัวสวยขึ้น ใส่น้ำหอมที่ไม่เคยใช้ เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ แม้จะเป็นแค่ผ้าถุงกับเสื้อแขนยาวธรรมดา แต่ก็ดูใส่ใจมากกว่าแต่ก่อนที่อยู่บ้านเฉยๆ พ่อจ๊ะ พ่อว่าแม่ดูเปลี่ยนไปไหมจ๊ะ ฟ้าใสนั้นเอ่ยขึ้นในเย็นวันหนึ่ง เปลี่ยนไปยังไงล่ะลูก เมื่อก่อนแม่อยู่กับเราตลอด แต่เดี๋ยวนี้เหมือนจะอยู่ข้างนอกบ้านมากกว่าบ้านของตัวเองอีกนะจ๊ะ เดชานั้นยิ้มเศร้า ไม่ตอบอะไรในทันที เขาเพียงลูบหัวผู้เป็นลูกสาว คนเราพอได้เห็นโลกกว้างขึ้น ก็อาจจะเปลี่ยนไปได้นั่นแหละ นวลพรรณนั้นกลับบ้านค่ำขึ้น หลังจากที่ร่วมประชุมเรื่องการจัดสวัสดิการให้กับคนชราในชุมชน ฟ้าใสนั้นรอแม่กินข้าวไม่ไหว จึงเข้านอนก่อน ส่วนเดชานั่งรอผู้เป็นเมียอยู่หน้าบ้านเงียบๆ เหนื่อยไหมจ้าพ่อ นวลพรรณเอ่ยขึ้น พลางกับวางกระเป๋าลง ไม่เหนื่อยหรอกจ้ะ แค่คิดถึงแม่คนเดิมเท่านั้นเอง นวลพรรณนั้นชะงักเล็กน้อย หันหน้ามาเผชิญหน้ากับเขา พ่อหมายความว่ายังไงจ๊ะ ก็หมายความว่าพ่อเริ่มคิดถึงเมียที่เคยอยู่บ้าน ดูแลพ่อ ดูแลลูก ทำกับข้าว หัวเราะกินข้าวด้วยกัน พ่อ แต่แม่ไม่ได้ทิ้งใครเลยนะจ๊ะ แม่ก็แค่เจอสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่ามีคุณค่ากับคนอื่นบ้าง แล้วคนในบ้านละแม่ยังมีค่าอยู่หรือเปล่า นวลพรรณนั้นเงียบไปนาน ก่อนที่จะเอ่ยขึ้นเบาๆ พ่ออย่าถามคำถามแบบนี้ได้ไหมจ๊ะ มันจะกลายเป็นเรื่องเป็นราวเฉยๆ พ่อคิดว่าแม่ไม่เหมือนเดิมเลย แม่ลองคิดดูเองก็แล้วกัน เดชานั้นทิ้งคำถามให้กับผู้เป็นเมีย สายลมต้นฤดูหนาวพัดผ่านต้นกล้วยหน้าบ้าน ใบไม้ไหวเอื่อย ราวกับลมหายใจของบ้านไม้หลังเดิมที่เริ่มเงียบลงเรื่อยๆ เสียงของนกร้องในยามเช้าไม่ได้กลบความว่างเปล่าที่เกิดขึ้นบนโต๊ะกินข้าวได้เลย นวลพรรณนั่งลับมีดในครัวอย่างใจเย็น ขณะที่ฟ้าใสจัดจานข้าวเช้าสำหรับพ่อกับตนเอง แม่ไม่กินด้วยกันหรอจ๊ะ เด็กสาวนั้นถาม พลางกับเหลือบตามองแม่ที่ใส่เสื้อคลุมสีชมพูอ่อนกับผ้าถุงลายดอกที่ดูสดใสกว่าปกติ วันนี้แม่ต้องรีบออกไปก่อนนะจ๊ะ มีนัดกับลุงสุชาติที่วัด เขาขอให้ช่วยดูเอกสารโครงการให้ ลุงสุชาติอีกแล้วเหรอจ๊ะแม่ ฟ้าใสนั้นเผลอพึมพำออกมาเบาๆ นวลพันธ์นั้นยิ้มบางๆ ไม่ได้ใส่ใจน้ำเสียงของผู้เป็นลูกสาวมากนัก เขาเป็นคนดีนะลูก คุยสนุก แถมยังเข้าใจแม่ดีเหลือเกิน เดชานั้นเดินออกมาพร้อมขันน้ำ เปลือกตาแดงช้ำ จากการนอนไม่หลับมาหลายคืน ใครเข้าใจแม่ดีเหรอจ๊ะ ก็ลุงสุชาติในกลุ่มอาสานั่นแหละจ้ะพ่อ เขาเล่าเรื่องสมัยเด็กๆให้แม่ฟัง คล้ายกับแม่หลายอย่างเลยนะ ชอบอ่านหนังสือเหมือนกันอีกด้วย เดชานั้นยิ้มจนเจือน พ่อก็เคยเป็นคนที่แม่คุยด้วยสนุกเหมือนกันนี่แหละ แต่มันเป็นเมื่อก่อน นวลพันธ์นั้นชะงักไปเล็กน้อย แต่ก็เลือกที่จะยิ้มกลบเกลื่อน ก็คุยได้นะจ๊ะพ่อ แค่ลุงเขาเป็นเพื่อนที่ดีเท่านั้นเอง ในบ่ายวันหนึ่ง ฟ้าใสนั่งทำการบ้านอยู่บนชานบ้าน เธอได้ยินเสียงแม่พูดโทรศัพท์จากในครัวด้วยเสียงเบา แต่เธอก็ได้ยินชัดเจนว่าเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ หรือว่าจะเป็นลุงคนนั้นอีกแล้ว เธอนั้นพึมพำกับตนเองเบาๆ นวลพันธ์เดินออกมาด้วยสีหน้าสดใส มีรอยยิ้มแบบที่ฟ้าใสไม่ได้เห็นมานานแล้ว ฟ้าใส พรุ่งนี้แม่อาจจะกลับค่ำหน่อยนะจ๊ะ ลุงสุชาติเขาชวนไปดูงานที่ศูนย์ผู้สูงอายุ เขาอยากฟังความเห็นของแม่เรื่องกิจกรรมใหม่นะจ๊ะ เขาชวนเฉพาะแม่เหรอจ๊ะ หรือว่าชวนอาสาสมัครทุกคน เขาบอกว่าแม่เข้าใจมุมมองของเขาดีที่สุดนะจ๊ะ นวลพันธ์นั้นตอบลูกสาวด้วยน้ำเสียงที่ไม่รู้ตัวว่าอ่อนโยนเกินความจำเป็น ค่ำวันเกิดของเดชา โต๊ะอาหารมีแค่กับข้าวสามอย่างธรรมดา และเทียนหนึ่งเล่มที่ฟ้าใสนั้นจุดไว้ในแก้วกาแฟเก่าๆ พ่อจ๊ะ แม่บอกว่าติดงาน ไม่กลับมากินข้าวด้วยเลยเหรอจ๊ะ เดชานั้นยิ้มเศร้า แม่น่ะบอกพ่อว่าลุงสุชาติมีประชุมด่วน ขอให้แม่อยู่ช่วยเตรียมเอกสาร ฟ้าใสนั้นก้มหน้ากินข้าวเงียบๆ ไม่กล้าถามอะไรเพิ่ม ไม่เป็นไรหรอกลูก แค่พ่อมีหนูอยู่ตรงนี้ พ่อก็พอใจแล้วล่ะ ในค่ำวันหนึ่ง ขณะที่นวลพันธ์กลับมาถึงบ้านช้าเกือบสามทุ่ม เดชานั้นยืนอยู่ตรงบันไดบ้าน ท่ามกลางแสงไฟสลัวจากหลอดไฟนีออนหน้าบ้านที่กระพริบเบาๆ แม่กลับมาดึกจัง วันนี้ไม่ใช่วันประชุมนี่นา โถพ่อจ๊ะ แม่ก็แค่ไปนั่งคุยกับลุงสุชาติที่วัดนะจ๊ะ เขามีเรื่องทุกข์ใจ อยากจะระบายให้แม่ฟัง เดชานั้นมองผู้เป็นเมียนิ่ง แม่ พ่อขอพูดตรงๆได้ไหม พูดมาเลยสิจ๊ะพ่อ พ่อมีอะไรเหรอจ๊ะ แม่น่ะ ระวังตัวเองหน่อยนะแม่ นวลพันธ์นั้นนิ่งไป นี่พ่อ พ่อหมายความว่ายังไงล่ะจ๊ะ ใจของคนเรามันไม่ต้องจับมือถือแขน ไม่ต้องโอบกอดก็หวั่นไหวกันได้ ถ้ามีใครที่คอยฟัง คอยเข้าใจ แล้วทำให้เรายิ้มได้ทุกวัน นวลพันธ์นั้นหันมาสบตาผู้เป็นสามี นี่พ่อไม่ไว้ใจแม่หรอจ๊ะ พ่อน่ะไว้ใจแม่ แต่พ่อกลัวใจแม่ต่างหากล่ะ เธอนั้นนิ่งเงียบอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพูดขึ้นมาเบาๆ โธ่พ่อ ลุงสุชาติเขาก็แก่แล้วนะ แม่จะคิดอย่างนั้นกับเขาได้ยังไงกัน แต่บางทีความเข้าใจก็ไม่เลือกหน้า จะแก่หรือจะหนุ่มหรอกนะแม่ เดชาและนวลพันธ์เริ่มมีปากเสียงทะเลาะกัน เพราะเรื่องของลุงสุชาติ ในวันต่อมาฟ้าใสได้รับเชิญให้ไปร้องเพลงในงานเลี้ยงของชุมชนที่วัด เธอเห็นแม่นั้นยืนคุยหัวเราะกับลุงสุชาติที่ใต้ต้นพุทราหน้าวัด เหมือนกับเป็นภาพที่เคยเห็นมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เมื่อสายตาของแม่เหลือบมาเห็นลูกสาว เธอก็รีบถอยห่างเล็กน้อย สีหน้าดูสับสนไม่เหมือนเช่นเคย แม่จ๊ะ ฉันร้องเพลงเสร็จแล้วนะจ๊ะ แม่ไม่ได้ดูเลยเหรอจ๊ะ นวลพันธ์นั้นสบตาผู้เป็นลูกสาว สีหน้าฉายแววรู้สึกผิดเล็กๆ แม่ขอโทษนะลูก แม่มัวแต่ช่วยลุงเขาจัดเก้าอี้ให้แขกนะจ๊ะ ฟ้าใสนั้นยิ้มบางๆ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะแม่ แม้ในใจจะรู้ว่าคำพูดนั้นไม่จริงเลยสักนิด คืนนั้นเอง เดชานั่งรดน้ำต้นไม้อยู่ที่หลังบ้าน ลมหนาวพัดใบไม้ปลิวลงพื้น เสียงของรองเท้าของนวลพันธ์เดินมาหยุดที่ข้างหลัง พ่อยังโกรธแม่อยู่หรือเปล่าจ๊ะ พ่อไม่เคยโกรธแม่หรอก แต่พ่อแค่กลัวว่าความรักของเรามันเริ่มที่จะน้อยลงทุกที แม่ขอโทษนะจ๊ะพ่อ ถ้าแม่ทำให้พ่อรู้สึกแบบนั้น เดชาหันมาสบตาผู้เป็นเมีย ลุงสุชาติเขาเข้าใจแม่มากใช่ไหม นวลพันธ์นั้นนิ่งไปก่อนที่จะตอบ เข้าใจมากเลยล่ะจ้ะพ่อ มากจนแม่น่ะ รู้สึกว่าแม่ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย นวลพันธ์นั้นตอบตามความจริง โดยที่ไม่ได้คิดอะไร เดชาได้แต่พยักหน้าเบาๆ พ่อแค่หวังว่าวันหนึ่งแม่จะกลับมาเข้าใจคนที่รักแม่ที่สุดอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะหายไปตลอดกาลนะแม่ แต่เดชากลับรู้สึกน้อยใจผู้เป็นเมีย เหมือนตัวเองนั้นไม่สำคัญอีกต่อไป เช้าวันหนึ่งในปลายฤดูฝน กลิ่นไอดินจากสวนกล้วยท้ายหมู่บ้านนั้นยังคงอบอวล สายหมอกบางๆลอยคลอเคลียอยู่ที่ยอดไม้ พ่อของฟ้าใสนั้นนั่งนิ่งๆใต้ถุนบ้าน ใช้ผ้าขาวม้าเช็ดเหงื่อเบาๆ แม้ว่าอากาศจะไม่ร้อนมากก็ตาม บนพื้นไม้กระดาน เดชาวางกระเป๋าใบใหญ่สีดำสนิทอยู่ข้างๆ พ่อจ๊ะ พ่อจะไปไหนละจ๊ะ ฟ้าใสนั้นถามด้วยเสียงเบา ทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าคำตอบอาจไม่ใช่เสียงที่อยากจะได้ยิน เดชานั้นยิ้มอ่อน พ่อแค่จะไปอยู่บ้านสวนสักพักนะจ๊ะ ลูกอยู่ได้ใช่ไหม แต่บ้านเราก็สงบอยู่แล้วนี่จ๊ะพ่อ เด็กสาวนั้นพยายามยิ้มทั้งน้ำตา เขาลูบหัวผู้เป็นลูกเบาๆ บ้านมันจะสงบก็ต่อเมื่อคนในบ้านยังผูกพันกันอยู่นะลูก เสียงฝีเท้าของนวลพันธ์เดินลงบันไดมาพอดี เธอสวมเสื้อแขนยาวสีฟ้าอ่อน ผ้าถุงผืนใหม่ลายละเอียด และมีถุงผ้าสะพายข้างใบเล็กพาดไหล่ พ่อจะไปจริงๆหรอจ๊ะ เธอนั้นถามด้วยเสียงเรียบ ไม่แสดงสีหน้าร้อนรนเท่าใดนัก แม่อยู่ที่นี่แล้วดูมีความสุข พ่อก็เลยไม่อยากเป็นเงาในบ้านที่แม่ไม่มองอีกต่อไป นวลพันธ์นั้นถอนหายใจเบาๆ พ่อเป็นอะไรของพ่อ อย่ามาหาเรื่องแม่ดีกว่านะ เดชานั้นหัวเราะออกมาด้วยเสียงแผ่วเบา สุดท้าย เวลานี้ไม่ว่าพ่อจะพูดอะไร พ่อก็คือคนผิดเสมอ ฟ้าใสเอ้ย ดูแลตัวเองดีๆนะลูก ถ้าไม่สบายใจก็ไปอยู่กับพ่อได้ ไม่มีคำตอบจากเธอ มีเพียงความเงียบที่ยืดยาวไปตามลมหายใจของใครสักคนที่เริ่มหมดแรงจะรั้งกันไว้ ตั้งแต่วันนั้น บ้านหลังเล็กที่เคยมีเสียงพูดคุย ก็เริ่มเงียบลงไปกว่าเดิม ฟ้าใสพยายามปรับตัว ทำกับข้าว ล้างจาน กวาดบ้าน แทนแม่ที่มักจะกลับบ้านดึกขึ้นเรื่อยๆ ฟ้าใสเอ้ย แม่อยู่บ้านไหมล่ะลูก ป้าเห็นมันนั่งซ้อนจักรยานไปกับใครก็ไม่รู้ แถวหลังวัดนู่นแน่ ฟ้าใสนั้นเงยหน้าขึ้น วันนี้แม่บอกว่าจะไปดูโครงการใหม่นะจ๊ะป้า อาจจะเป็นคนในกลุ่มอาสาแม่บ้านก็ได้ อ๋อเหรอ ป้าน่ะเห็นมันหัวเราะกันสนิทสนม ป้าก็เลยสงสัย นางสายใจพูดจบก็เดินออกไป ปล่อยให้ฟ้าใสนั้นรู้สึกหน่วงในอกอย่างบอกไม่ถูก คืนนั้นฟ้าใสนั่งรอแม่ที่ใต้ถุนบ้าน แสงจากหลอดไฟสีส้มกระพริบเล็กน้อยตามแรงลม เธอได้ยินเสียงแม่เดินกลับเข้ามาในบ้านตอนเวลาเกือบสามทุ่มแล้ว แม่กลับมาดึกอีกแล้วนะจ๊ะ ฉันอุ่นกับข้าวไว้ให้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แม่กินกับพวกเขามาแล้วล่ะ พวกเขาหรือเขาคนเดียวจ้ะแม่ ฟ้าใสนั้นเผลอถามออกไป นวลพรรณนั้นชะงัก หันมามองหน้าผู้เป็นลูกสาว ฟ้าใส พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงล่ะลูก แม่น่ะเป็นแม่นะ ลูกจะมาหยอกย้อนแม่แบบนี้ มันไม่ดี ฉันแค่สงสัยนะจ๊ะแม่ ว่าทำไมแม่ถึงเลือกที่จะไปข้างนอกบ้าน มากกว่าจะอยู่กับฉันที่เป็นลูก แม่ไม่ได้เลือกใครหรอก แม่ก็แค่ทำงานที่แม่รัก แม้แต่พ่อ แล้วก็ฉันก็ไม่ใช่สิ่งที่แม่รักใช่ไหมจ๊ะ นวลพรรณนั้นหลบตา เรื่องของพ่อกับแม่มันไม่เกี่ยวกับลูกหรอก เธอนั้นไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงให้ลูกนั้นเข้าใจ ไม่เหมือนเดิม เพราะว่าพ่อเปลี่ยนไป หรือว่าเพราะแม่เปลี่ยนไปกันแน่ล่ะ เสียงร้องไห้ของฟ้าใสดังขึ้นในคืนนั้น ภายใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องบนหลังคาบ้านไม้หลังเดิม ไม่มีเสียงปลอบโยน ไม่มีอ้อมกอดจากผู้เป็นแม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว มีเพียงแค่เสียงลมหายใจของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะเดินออกจากบทบาทของผู้เป็นแม่และเมียไปสู่ใครอีกคนที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นมากกว่าเดิม เสียงซ้อมร้องเพลงของเด็กๆดังก้องในหอประชุมหลังโรงเรียนกลางตำบล เสียงกลอง ฉิ่ง ฉาบ และเสียงปรบมือสร้างชีวิตชีวาให้กับเช้าวันเสาร์ที่อากาศสดใสเช่นนี้ ฟ้าใสยืนอยู่หลังเวที มือที่กำไมโครโฟนเบาๆ เย็นเฉียบจากความตื่นเต้นและความหวัง หวังว่าแม่ของเธอนั้นจะมา เธอสวมชุดพื้นเมืองที่ครูเย็บให้เป็นพิเศษ เสื้อลูกไม้สีครีมกับผ้าถุงลายดอกไม้พื้นแดง ทุกอย่างนั้นเรียบร้อยสวยงาม ยกเว้นดวงตาคู่โตที่มองไปที่ประตูอยู่เรื่อยๆ อย่างไม่แน่ใจ แม่คงไม่มาสินะ เธอนั้นกระซิบกับตนเองเบาๆ หนึ่งวันก่อนหน้านั้น เธอได้ขอให้แม่มาดูความสามารถของเธอที่พัฒนามาไกลมากแล้ว แม่จ๊ะ พรุ่งนี้ฉันร้องเพลงในงานโรงเรียนด้วยนะจ๊ะ แม่จะมาดูไหม นวลพรรณที่กำลังรีดเสื้อผ้าไม่ได้เงยหน้ามามองดูลูกนัก แม่อาจจะไปหรือไม่ไปก็ได้นะฟ้าใส พรุ่งนี้แม่ต้องไปสัมมนาเรื่องแผนดูแลผู้สูงวัยที่อำเภอด้วย แต่แม่จ๊ะ งานมีแค่ชั่วโมงเดียวเองนะจ๊ะแม่ แค่แม่แวะมาก็ได้จ้ะ นวลพรรณนั้นนิ่งไป ถ้าแม่เสร็จงานทัน แม่ก็จะรีบไปนะลูก เช้าวันงานมีเพียงผู้เป็นพ่อที่มาให้กำลังใจลูกสาว พร้อมหรือยังล่ะลูก สู้ให้เต็มที่นะ ฟ้าใสของพ่อ คำสั้นๆ แต่ทำให้หัวใจของเธอนั้นพร้อมสู้ ค่ำวันนั้น ฟ้าใสเก็บกระเป๋าเงียบๆ เดินไปที่ป้ายรถสองแถวหน้าโรงเรียน ใช้เงินค่าขนมที่เก็บไว้ใช้จ่ายค่ารถ แล้วนั่งนิ่งตลอดทางไปที่บ้านสวน เสียงของลมในยามเย็นพัดผ่านทุ่งนาบนทางลูกรังที่ขรุขระ จนกระทั่งรถจอดหน้ารั้วไม้เตี้ยๆของบ้านหลังเล็กที่เดชานั้นพักอยู่ พ่อจ๊ะ พ่อ ฟ้าใสนั้นร้องเรียกผู้เป็นพ่อเบาๆ เดชาเปิดประตูออกมา ดวงตาเบิกกว้างเมื่อเห็นลูกสาวยืนอยู่ตรงนั้น พร้อมกับกระเป๋าเสื้อผ้า ฟ้าใส มาทำไมกันลูก เกิดอะไรขึ้น เด็กสาวโผล่เข้ากอดผู้เป็นพ่อแน่น ฉันไม่อยากอยู่บ้านหลังนั้นแล้วละจ้ะพ่อ ฉันขออยู่กับพ่ออีกคนนะจ๊ะ เดชานั้นลูบหัวผู้เป็นลูกสาวเบาๆ หลังจากมื้อเย็นที่แสนเรียบง่าย ใต้ถุนของบ้านสวน ฟ้าใสนั้นนั่งอยู่กับพ่อ ขณะที่พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า พ่อจ๊ะ แม่เปลี่ยนไปแล้วจริงๆใช่ไหมจ๊ะพ่อ เดชานั้นนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนที่จะตอบด้วยเสียงเบา แม่เลือกทางของแม่แล้วล่ะลูก แล้วทางนั้นมันไม่มีพ่อกับฉันอยู่ด้วยใช่ไหม พ่อก็ไม่แน่ใจ แต่พ่ออยากให้ลูกจำไว้อย่างหนึ่ง พ่อจะไม่มีวันเลือกทางที่ไม่มีลูก พ่อจะอยู่กับลูกเสมอนะฟ้าใส เช้าวันต่อมา นวลพันธ์โทรเข้ามือถือของฟ้าใส ที่เดชานั้นซื้อให้เมื่อปีที่แล้ว เสียงในสายฟังดูเร่งร้อน ลูกอยู่ไหนนะฟ้าใส แม่กลับบ้านมาแล้วไม่เห็นลูกเลย ฟ้าใสนั้นรับสายด้วยน้ำเสียงนิ่ง ฉันอยู่กับพ่อจ้ะ นวลพันธ์นั้นเงียบไปนานก่อนที่จะเอ่ยขึ้น ลูกโกรธแม่อยู่หรือเปล่า แม่เคยบอกว่าฉันไม่มีอะไร แต่ฉันว่ามันมีแล้วนะจ๊ะแม่ ฟ้าใส แม่ก็แค่ไม่รู้จะบอกลูกว่ายังไงดี ไม่ต้องบอกหรอกจ้ะ แม่แค่รับรู้ว่าฉันคือคนที่ไม่มีความสำคัญสำหรับแม่อีกต่อไปแล้ว ลมหนาวปลายปี พัดใบไม้ร่วงหล่นเกลื่อนลานหน้าวัด เสียงสวดมนต์แผ่วเบาจากศาลาสวดศพนั้นดังลอดออกมา ขณะที่ฟ้าใสยืนอยู่ใต้ต้นพิกุลเก่า ร่างบางในชุดดำ ทอดสายตาไปยังแม่ของเธอ ผู้หญิงที่กำลังนั่งร้องไห้อย่างหนัก ข้างโลงศพไม้สนสีอ่อน ลุงสุชาติเสียชีวิตกระทันหันจากโรคหัวใจวายเฉียบพลัน ไม่มีใครคาดคิด แม้แต่แม่ที่วันก่อนหน้านั้นยังโทรคุยกับเขาเหมือนเช่นเคย แม่จ๊ะ แม่ไหวหรือเปล่า ฟ้าใสนั้นกระซิบหลังจากที่เข้าไปนั่งข้างแม่เงียบๆ นวลพันธ์นั้นไม่ตอบ ดวงตาแดงก่ำ น้ำตาไหลอย่างไม่หยุด ตั้งแต่ยายจากไป แม่ก็ไม่เคยรู้เลย ว่าการเสียใครสักคนที่เรารัก มันจะเจ็บได้มากขนาดนี้ นี่แม่ รักเขาขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะแม่ ฟ้าใสนั้นถามขึ้นมาด้วยเสียงเบา พลางกับตกใจ แต่ก็ไม่ได้อยากได้คำตอบนั้น นวลพันธ์นั้นนิ่งไปนาน ก่อนที่จะพยักหน้าช้าๆ คำตอบนั้นไม่ทำให้ฟ้าใสโล่งใจเลยแม้แต่น้อย ตรงกันข้าม เธอกลับสับสนมากยิ่งขึ้น คืนนั้นหลังจากพิธีสวดเสร็จลง พระภิกษุรูปหนึ่งก็เดินเข้ามาหาแม่กับฟ้าใส ยื่นซองจดหมายสีเหลืองอ่อนให้ ลุงสุชาติฝากไว้ให้ก่อนจะเสีย เขาขอให้เปิดอ่านหลังจากที่สวดคืนแรกจบแล้ว นวลพันธ์รับจดหมายด้วยมือสั่นๆ ดวงตายังคงแดงจากการร้องไห้ เธอเปิดซองช้าๆ ในนั้นมีจดหมายเขียนด้วยลายมือที่สวยงาม สีน้ำหมึกจางๆ บนกระดาษที่แน่นเนื้อ นวลพันธ์อ่านออกเสียงให้กับฟ้าใสฟัง เสียงของเธอนั้นสั่นเล็กน้อย ตั้งแต่บรรทัดแรก ถึงนวลพันธ์และครอบครัวของเธอ หากจดหมายฉบับนี้มาถึงมือของพวกเธอ แสดงว่าพ่อได้จากไปแล้ว ก่อนอื่นพ่อต้องขอโทษอย่างสุดหัวใจ พ่อไม่เคยมีเจตนาจะทำให้ครอบครัวของพวกเธอแตกแยก แต่พ่ออยากใช้ชีวิตในช่วงสุดท้ายกับลูกสาวที่พ่อได้ทิ้งเธอไปตั้งแต่ยังเล็ก สุดท้ายพ่อขอให้ลูกกลับมาอยู่เป็นครอบครัว รักกัน อย่าให้ครอบครัวแตกแยก เหมือนที่พ่อทำกับแม่ของลูกนะ นวลพันธ์ แม่จ๊ะ นี่คืออะไรกันจ๊ะแม่ ลุงสุชาติเป็นพ่อของแม่เหรอจ๊ะ ฉันงงไปหมดแล้วนะแม่ แล้วทำไมแม่ไม่บอกฉันกับพ่อตั้งแต่แรก ฟ้าใสถามคำถามกับแม่ละเอียดยิบ แต่นวลพันธ์นั้นทำได้เพียงพยักหน้าและร้องไห้ต่อไป หลังจากที่งานฌาปนกิจลุงสุชาตินั้นผ่านพ้นไป ที่บ้านของนวลพันธ์ก็มีสามีและลูกกลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเช่นเคย ในครอบครัวที่กลิ่นอาหารหลังจากที่นวลพันธ์นั้นได้ทำและจัดโต๊ะไว้อย่างเรียบร้อย เดชาและฟ้าใสเดินเข้ามานั่งโดยที่ไม่เอ่ยคำใด โต๊ะอาหารนั้นเงียบสนิท มีเพียงเสียงช้อนกระทบกับจาน และเสียงลมหายใจของทั้งสามคน แม่ขอโทษนะจ๊ะพ่อ ฟ้าใส แม่เองก็ต้องขอโทษลูกด้วย น้ำเสียงของนวลพันธ์นั้นสั่นเครือ เดชายกช้อนขึ้นช้าๆ แล้ววางลงอีกครั้ง นวลพันธ์นั้นก้มหน้า น้ำตาหยดใส่จานข้าว แม่ไม่รู้เลยว่าการเดินออกไปโดยไม่หันหลังกลับมา จะทำร้ายใจคนที่แม่รักมากที่สุด ฟ้าใสนั้นวางช้อนลงเบาๆ แล้วเอื้อมมือไปจับมือผู้เป็นแม่ แม่จะเล่าความจริงให้ฟังนะ เธอนั้นพูดพลางกับวางรูปลงบนโต๊ะกินข้าว ในรูปนั้นเป็นเด็กหญิงตัวเล็กยืนอยู่ข้างผู้ชายคนหนึ่งในชุดทหาร เขาสวมแว่นตาและรอยยิ้มบางๆ นั่นคือลุงสุชาตินั่นเอง ลุงสุชาติคือพ่อแท้ๆของแม่เอง นวลพันธ์นั้นพูดช้าๆ ฟ้าใสได้แต่เบิกตากว้าง หมายความว่ายังไงจ๊ะแม่ ลุงเขาเป็น เป็นพ่อที่ทอดทิ้งแม่ไปตั้งแต่แม่อายุห้าขวบ แม่ก็เลยโตมากับยาย แล้วก็เกลียดเขามาก จนวันหนึ่งแม่ได้เจอเขาอีก ในฐานะวิทยากรอาวุโสในกลุ่มอาสานี่แหละลูก เดชานั้นนั่งนิ่ง สายตามองรูปในมือของลูกสาว ก่อนที่จะหันกลับไปมองหน้าผู้เป็นเมีย ที่น้ำตาคลอเบ้า แม่น่ะไม่อยากบอกใคร เพราะแม่ไม่พร้อมที่จะให้อภัยเขาตั้งแต่ตอนแรก แต่หลังจากนั้นแม่ก็รู้ว่าตามีอาการป่วยที่หมอไม่สามารถรักษาให้หายได้ แม่ก็เลยต้องดูแลตา อยากใช้เวลากับตาให้มากที่สุด แล้วทำไมแม่ไม่บอกฉันกับพ่อล่ะจ๊ะ ฟ้าใสนั้นถามเบาๆ นวลพันธ์นั้นพยักหน้า แม่ผิดเองที่แม่ยังมีอคติกับตา แม่คิดว่าที่เขากลับมาครั้งนี้ เพราะว่าคงอยากจะมาได้เงินจากครอบครัวเรา แม่ก็เลยไม่พาเขามารู้จักกับพ่อแล้วก็ลูก เดชาได้ยินดังนั้น เขาทำได้แค่ปลอบใจผู้เป็นเมีย เพื่อไม่ให้รู้สึกผิดอีกต่อไป บางครั้งชีวิตของคนเราก็สั้นเกินกว่าจะอยู่กับความทุกข์ ดังนั้นเราจึงควรใช้ชีวิตให้มีความสุขกับคนที่เรารักในทุกๆวัน